ป้าตุ้ยกับป้าพิมพ์เป็นเพื่อนบ้านกันในวันหนึ่ง พวกเธอกลับทะเลาะกันอย่างขำขัน จากเรื่องเล็กๆ จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ในหมู่บ้าน เช้าวันนั้นป้าตุ้ยตื่นเช้ามาเห็นว่าหม้อข้าวของตัวเองยังไม่ได้ล้างเลยคิดจะล้างมันในตอนเช้าก่อนจะเริ่มทำอาหารเช้าแต่ขณะที่เธอกำลังล้างหม้ออยู่ป้าพิมพ์ก็เดินออกมาจากบ้านและเห็นป้าตุ้ยทำกิจกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสมในสายตาของเธอ ป้าตุ้ยจะล้างหม้อกลางวันแสกๆทำไม ต้องทำแต่เช้าๆสิ ป้าตุ้ยเงยหน้าขึ้นมาและตอบด้วยน้ำเสียงขำๆ ก็เพราะว่าฉันยังไม่ตื่นนี่นา ฉันจะล้างตอนไหนมันก็เรื่องของฉันไหม ป้าพิมพ์ไม่ยอมแพ้ คนอื่นเห็นแล้วมันดูไม่ดีมาล้างหม้อข้าวอะไรสายป่านนี้ ล้างให้มันเสร็จแต่เช้าสิ ไม่งั้นคนอื่นเขาจะหาว่าเธอขี้เกียจ ป้าตุ้ยหัวเราะและตอบว่า ใครจะไปหาว่าฉันขี้เกียจ ฉันแค่ล้างหม้อเฉยๆ หรือต้องมีการเชิญสื่อมาทำข่าวด้วย ทั้งสองเริ่มตีกันด้วยคำพูดขำขันไปมาก่อน จะกลับไปที่บ้านของตัวเอง โดยมีความรู้สึกไม่พอใจ เวลาผ่านไปป้าตุ้ยทำข้าวต้มเพราะรู้สึกว่าตัวเองหิวและก่อนที่เธอจะยกข้าวต้มออกมากลิ่นหอมของข้าวต้มลอยไปติดบ้านของป้าพิมพ์ทำให้ป้าพิมพ์ได้กลิ่นแล้วเกิดอยากกิน จึงเดินออกมาที่บ้านและตะโกนไปว่า ยายตุ้ย ทำไมกลิ่นข้าวต้มของยายเหม็นจังเลย ป้าตุ้ยตอบกลับไปอย่างขำขันว่า ทำไมล่ะเหม็นหรือหอม มันก็เรื่องของฉันป้าพิมพ์ที่ยืนอยู่หน้าประตูบ้านทำหน้างงๆ จึงเริ่มมีไอเดีย ถ้าเป็นแบบนี้งั้นป้าตุ้ยก็แบ่งข้าวต้มให้ฉันชิมบ้างสิว่ามันเหม็นจริงไหม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้ยังบอกว่าข้าวต้มของฉันไม่ดีอยู่เลย ป้าตุ้ยชี้ไปที่ป้าพิมพ์ แต่ตอนนี้กลับมาขอชิม พอป้าพิมพ์รู้ว่าตนเองพูดผิดก็ยิ้มแล้วพูดว่า ดี เดี๋ยวฉันจะเอาแก้วน้ำเย็นไปให้เธอกินด้วยเอง แล้วเธอก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อหาน้ำเย็นมาให้ป้าตุ้ย แต่เมื่อป้าพิมพ์เดินออกมาเธอก็สะดุดกับถุงขยะที่วางอยู่หน้าบ้านป้าตุ้ย ทำไมไม่ทิ้งถุงขยะให้มันเรียบร้อย มันไม่เหมาะสมกับบ้านนะ ป้าตุ้ยขำแล้วตอบกลับว่าอ้าว ถ้าไม่ชอบก็ช่วยมาทิ้งให้หน่อยสิ แค่เดินออกไปนิดเดียวเอง ป้าพิมพ์ไม่บ้านใครบ้านมันทิ้งเองสิเรื่องอะไรที่ฉันต้องมาทิ้งให้เธอด้วย หลังจากที่ป้าพิมพ์ทานข้าวต้มเสร็จแล้วพูดไปว่าป้าตุ้ยข้าวต้มของเธอเหม็นจริงๆคราวหน้าไม่ต้องทำแล้วนะเหม็นจริงๆ แต่ว่าข้าวต้มหมดหรือยังจะห่อไปให้แมวที่บ้านด้วย ป้าตุ้ยตอบมาทันทีโอ้ยกินเสร็จยังบอกว่าเหม็นแล้ว ยังมาขอห่อกลับไปให้แมวอีก มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะ ไม่นานหลังจากนั้นป้าตุ้ยเห็นว่าบ้านป้าพิมพ์กำลังมีการจัดสวนใหม่ เธอจึงตัดสินใจเดินไปบอกป้าพิมพ์ว่าป้าพิมพ์ควรเลือกต้นไม้ที่มีดอกสีสวยๆนะต้นไม้นี้ดูไม่สวยเลย ป้าพิมพ์ได้ยินก็อารมณ์ขึ้นป้าตุ้ย ถ้าจะเลือกต้นไม้ฉันต้องแจ้งเธอก่อนจะเลือกต้นไม้ด้วยหรือเปล่า ป้าพิมพ์ฉันเลือกอะไรมันก็เรื่องของฉัน ป้าตุ้ยขำ แต่ถ้าให้ฉันช่วยเลือกน่าจะดีกว่านี้นะ สุดท้ายป้าตุ้ยและป้าพิมพ์ก็เริ่มมีเสียงหัวเราะและพูดคุยกันถึงแม้จะทะเลาะกันตลอดทั้งวันแต่ทั้งสองก็ยังมีมิตรภาพและเข้าใจในตัวกันและกันอยู่ดีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างหัวเราะและคิดว่าการทะเลาะกันของป้าตุ้ยและป้าพิมพ์นั้นเป็นการสร้างสีสันให้กับชีวิตในหมู่บ้านอย่างแท้จริง